คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงและเก็บไว้เพื่อความทรงจำนะครับอาจมีเสียงหรือภาพที่ไม่เหมาะสมนะขออภัยด้วยนะจุ๊บๆพร้อมรับชมและดูอย่างสนุกไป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 
สวัสดีครับอยู่กับผมพิทนะครับเฟิร์นนะจ๊ะ เฟิร์นนะจ๊ะ <laughs> ก็วันนี้ก็มีอะไรบ้างครับผมก็ จะมาบอกวิธีการเก็บรักษาพวก ไอ้มะกรูดมะเขือเทศพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะว่าทำไงให้มันแบบอยู่ได้นานๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง ไปกันเลย นี่ครับก็ อยู่กับแม่สี่เรือนหนึ่งนะครับเฟิร์นนะจ๊ะ แล้วอันเนี้ยทำอะไรเนี่ยอันนี้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ต้องซับน้ำให้มันแห้ง
ต้องอะไรนะ
ซับน้ำให้มันแห้ง
นี่ครับก็ต้องเอาใบมะกรูดซับน้ำมันแห้งนะครับย่นเวลาการเน่าใช่ไหม
ใช่
จะได้ไม่เน่า ใบก็จะได้ไม่เสียไวครับมาดูว่ามันแบบ จะเก็บได้ประมาณได้กี่วันแล้วก็ซับน้ำให้มันแห้งก่อนนะทุกคน ซับน้ำให้มันแห้ง ให้ใบมันแห้งใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวมาดูการเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นนะใครมีอยู่ ก็สามารถเก็บรักษาไว้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกมะนาวแล้วก็ตะไคร้พริกอะไรแบบ มันจะเก็บไว้ได้นานไหมก็ มาดูกัน ก็ขั้นแรกก็เราต้องเตรียมขวดนะใช่ปะ
ใช่
ขวดน้ำกินแบบ ขวดน้ำกินแบบ
ขวดน้ำเปล่าที่เรากินแล้วนะ
ใช่ใช่ขวดน้ำปลาที่เราอยู่แล้วนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดนะขั้นแรก ระวังมือ มาจะตัดให้ นั่น ตัดออก
แต่ให้มันตรงๆนะคะทุกคน
แต่ถ้ามันตรงๆนะถ้าไม่ตรงอ่ะ
ถ้าไม่ตรงก็เบี้ยวไง
นี่นะทุกคนตัด ระวังมือ
นี่ได้แล้ว
ตัดให้มันตรงๆนะทุกคน
ไม่ต้องตัดลึกมาก
อันนี้ทำขวดเก็บใส่เลย
เก็บได้ทุกอย่างทั้งพริกมะเขือเทศแล้วก็ ตะไคร้ เดี๋ยวเราค่อยตัดตรงปากมัน
นี่นะทุกคนตัดแบบ
นี่ไม่ใช่
ตัด อย่างนี้นะทะลุเลยนะดูดิ
เราจะตัดตรงนี้ด้วย
ตัดตรงนี้ ทะลุเลยนะ ไม่ต้องตัดแบบ ไม่ต้องตัดสุดนะ นี่นะก็ระวังมือ นี่นะทุกคนเราก็ต้องตัดขวดให้มันทะลุผ่ากลางอย่างนี้นะเนี่ย นี่นะ เพื่อให้แบบใส่ของไปแล้วแบบแช่ไว้แล้วอากาศมันแบบถ่ายเทออกข้างๆไง ดูดิ เนี่ย ก็ใส่ไว้อย่างนี้มันจะอยู่ได้นานใช่ปะ
ใช่
นี่นะทุกคนมันก็อยู่ได้นานกว่าเดิม
แล้วก็ปิดฝาไว้
แล้วก็ปิดฝาไว้
เรา
อย่างนี้นะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น
นี่อันนี้ต้องใส่
สามารถอยู่ได้นานมาก ตัดแบบนี้นะก็จะใช้ประมาณ4ขวดแล้วแต่ของที่เราต้องใส่ไปนะ ตัดไม่ต้องทะลุนะ โอเคอยู่ มันสามารถเก็บรักษาได้นาน ไม่เน่าไวด้วย
แต่มะนาวเราทำช้าไป
แต่มะนาวเรา <laughs> ทำช้าไปนะ
ใช่แล้วขวดนี้ล่ะ
ได้2ขวดอะ แล้วก็ปิดฝามันนะ อากาศมันก็จะออกข้างๆเวลาเราแช่
อันนี้เราแช่ช่องธรรมดานะ
แช่ช่องธรรมดานะ
ใช่
ถ้าแช่ช่อง7อ่ะ
ไม่มีแช่ช่องสาม
<laughs> เฮ้ย
เราต้องเอาใส่ขวดใหญ่
นี่ลูกมันใหญ่ดิ นี่นะทุกคนมะนาวเต็มเลย ในตู้เย็นก็จะไม่มีอะไรมากนะทุกคน มันก็จะมีประมาณนี้นะ นี่แล้วเราก็ปิดฝามัน ได้แล้วขวดนึงทุกคน
ๆอืม
2ขวดแล้ว
แล้วเราใส่ตะไคร้ลงไป
ใส่ได้เปล่า นี่นะใส่ตะไคร้เอาทุกคน มะกรูดแห้งแล้ว สามารถแบบ อยู่ได้นาน
อืม
เก็บรักษาได้นานเอาง่ายๆแล้วแช่ช่องธรรมดานะ คืออากาศมันจะแบบออกข้างนอกเลยเนี่ย ไม่เชื่อทุกคนก็ลองไปทำตามดูนะ ทำแบบนี้เนี่ย ตัดขวดแล้วก็เอาพวก ของผักอะไรใส่
อืม
ใบมะกรูด พริก
เดี๋ยวทำอีกสองขวด
มะนาว อะไรนะเห็นเขาบอกอะไรนะ
เห็นในคลิปบอกว่าทำได้แบบอยู่นานได้เป็นเดือนอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวมา
ช่วงแบบกักตัวช่วงแบบ
เดี๋ยว
เราออกไปไหนไม่ได้เราก็ทำเก็บไว้ไง
อ๋อ เออก็ดีนะเว้ยแบบมีผลดีอยู่
อืม
ไม่ได้ออกไปไหนแบบไม่อยากแบบออกไปซื้อของบ่อยแบบของอยู่ได้นานอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม ใช่มาทำทีเดียว
เออก็ดีอยู่เนี่ยทำงี้เก็บระยะเวลาแบบรักษาได้นานด้วย ก็ดีอยู่ แต่มันต้องทำให้แห้งนะในคลิปเขาบอกอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะอยู่ได้นานไหม
อืมหอมมาก
ทุกคน เออ หอม กลิ่น
เดี๋ยวพริกเอามาอีกขวดนึง
เออโอเค นี่นะทุกคน ก็ได้มาหลายขวดมากเลยดิ มีมะนาว แล้วก็ พริก นะครับผม แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูด ได้มาหลายขวดมาก คือมันอยู่ได้นานเว้ย มันแบบได้ระยะการใช้งานแบบ ใครที่แบบไม่อยากออกไปซื้ออะไรบ่อยอะไรเงี้ย ก็เก็บรักษาไว้ คือแบบอากาศมันจะออกตรงนี้ ก็ลองไปทำดูได้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เอาขั้นตอนการแบบใส่ตู้เย็นนะ เอาขั้นตอนอะไรวะ ทุย เอาพวกนี้เก็บใส่ตู้เย็น ง่ายๆเลย ก็มีพวกพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะทุกคนนี่ที่ได้มา ที่ทำมาได้หลายขวดอยู่
มะนาว
เก็บรักษา มะนาวก็เอาไว้ช่องไหน
แล้วช่องธรรมดา
ขวดเขียวไม่ต้องไปโฟกัสนะ <laughs> มะนาวก็เอาไว้ช่องธรรมดานะทุกคน
อืม
แล้วก็ พวกอะไรนะ พวกอะไร
ตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็ฟิตไว้นะทุกคน
ช่องฟรีซนะจ๊ะ
โอเค
เรียบร้อย
ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เก็บไว้ประมาณนี้นะ มันสามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะทุกคน ก็ลองไปทำตามดูได้ทุกคน มันสามารถอยู่ได้เป็นนาน ก็ใครแบบ อยากไปทำตามก็ทำได้นะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ เอาความรู้ดีๆ มาฝาก ทุกคน แบบใครกักตัวหรือไม่อยากออกไปไหน นานๆ หรือว่า ไม่อยากออกไปซื้อบ่อยอะไรเงี้ย ของเสียบ่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถทำตามได้นะ มันสามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะ ในคลิปเขาบอกกัน โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็มาทำให้ดูการเก็บรักษาของที่อยู่ได้นาน เจอกันใหม่ EP หน้ามาทำอะไร บ๊ายบาย